บูงโกโก้ Go plus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแนวคิดใหม่ที่มาในรูปแบบของโกโก้ Go ผงชงดื่มผสานคุณค่าจากสารสกัดเกรดพรีเมียมถึง36ชนิดเข้มข้นด้วยดาร์โกโก้ Go แท้ให้คุณดื่มด่ำกับความหอมหวานละมุนแบบไม่มีน้ำตาลโดดเด่นด้วยสารสกัดเพื่อสุขภาพฟีนูลลนที่สามารถคว้ารางวัล finalist n u t r a ingredients usa awards มีโปรตีนและใยอาหารสูงช่วยลดความอยากอาหารและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมสารสกัดสำคัญอย่างแอลฟินินอะลานีนที่ช่วยในการสร้างฮอร์โมนโคลิสซิสโตไคนินทำให้มีการย่อยอาหารช้าลงและนั่นทำให้สมองของเรารู้สึกอิ่มนานยิ่งขึ้นเทรน์ใหม่แห่งการดูแลรูปร่างและสุขภาพตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักบูมโกโก้พลัสดาโกโก้เข้มข้น รสชาติดีไม่มีน้ำตาล